Carseat หรือที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กจำเป็นแค่ไหน เด็กต้องอายุเท่าไหร่ จึงควรเริ่มใช้ ติดตั้งไว้ข้างคนขับได้หรือไม่ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัย และป้องกันการบาดเจ็บในเด็ก คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ต่อไปนี้คือ เจ็ด ข้อความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการใช้ Carseat สำหรับเด็ก ข้อแรก เข้าใจผิดว่านั่งตักแล้วปลอดภัย
อันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดทั่วประเทศเลย ซึ่งเกิดขึ้นจากทั้งผู้ขายรถยนต์ไม่ได้ให้ความรู้ หรือแม้แต่สถานพยาบาลก็ไม่ได้ให้ความรู้กับชุมชนกับครอบครัวพ่อแม่ที่คิดว่าอุ้มลูกเอาไว้ในมือได้นะ เวลารถเปลี่ยนจากความเร็ว แปดสิบ เก้าสิบ มาเป็นศูนย์ภายในเวลาไม่กี่เสี้ยววินาทีไม่ถึงหนึ่งวินาทีด้วยซ้ำเนี่ยแรงกอดของคุณเอาลูกไม่อยู่ ทุกอย่างจะหลุดจากมือคุณไป
ข้อ สอง เข้าใจผิดว่า Carseat ใช้กับเด็กโต
ความเข้าใจผิดนี้ยังพบได้อย่างชัดเจน จริงๆแล้ว Carseat ต้องใช้ตั้งแต่แรกเกิด ไม่มีผู้โดยสารคนใดที่อยู่ในรถยนต์แล้วจะปลอดภัยได้ ถ้าไม่ใช้ระบบยึดเหนี่ยว
ข้อ สาม เข้าใจผิดว่าคาดเข็มขัดนิรภัยแทนได้
เข็มขัดนิรภัยเนี่ยเขาถูกออกแบบมาสำหรับเด็กที่มีความสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนขึ้นไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนเนี่ยอายุโดยเฉลี่ยประมาณสักเก้าปีนะดังนั้นเด็กที่อายุน้อยกว่า เก้า ปี หรือความสูงน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนเนี่ยจำเป็นต้องใช้ที่นั่งนิรภัยที่มีทั้งตัวยึดกับเบาะรถยนต์และมีเข็มขัดนิรภัยในตัวที่นั่งนิรภัยที่ใช้ยึดตัวเด็กให้นั่งติดอยู่กับที่นั่งนิรภัยด้วยครับ
ข้อ สี่ เข้าใจผิดว่าติดตั้งที่เบาะนั่งด้านหน้าได้
เป็นความเข้าใจที่ผิดเลย เนื่องจากว่ารถปัจจุบันนี้จะมีแอร์แบ็กมีถุงลมทั้งคนขับและที่นั่งข้างคนขับ ดังนั้นผู้โดยสารที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย แล้วเวลารถเบรกหรือถูกชน แล้วผู้โดยสารเอนตัวไปด้านหน้า และแอร์แบ็กระเบิดตีกลับ อันนี้เสียชีวิตได้ เช่นเดียวกับเด็กที่นั่งบนตักคุณแม่ หรือเด็กที่นั่งบนที่นั่งนิรภัย เขาจะเคลื่อนตัวไปทางด้านหน้า จนระยะห่างมันน้อยกว่า ยี่สิบห้า เซน เวลาแอร์แบ็กระเบิดมันจะกระแทก เราพบว่ามีเด็กที่เสียชีวิตจากการที่นั่งในตำแหน่งที่ผิด ดังนั้นที่นั่งนิรภัยทั้งหมดเนี่ยต้องติดตั้งไว้ที่เบาะหลัง จะติดตั้งไว้ที่เบาะหน้าได้เฉพาะรถรุ่นที่สามารถปิดการทำงานของแอร์แบ็กได้
ข้อ ห้า เข้าใจผิดจากคำโฆษณาสายคาดนิรภัย
มีการโฆษณาใช้คำว่าที่นั่งนิรภัยด้วย แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ที่นั่งตัวจริงนะ กลายเป็นสายคาดเฉยๆ รัดตัวเด็กให้ติดกับเบาะรถยนต์ ซึ่งสายคาดเหล่านี้ไม่ช่วยเลยในการป้องกันการบาดเจ็บ ลดการบาดเจ็บนะ เป็นการโฆษณาการให้กำกับฉลากที่ผิดวิธี
ข้อ หก เข้าใจผิดว่าที่นั่งนิรภัยแพงไปและฟุ่มเฟือย
ในการแก้ไขพรบจราจร ครั้งนี้เนี่ยมาตรา ยี่สิบหก เนี่ยเขาเขียนไว้ว่ารัฐบาลทำได้หากเป็นความปลอดภัยของประชาชนเพื่อทำให้ประชาชนปลอดภัยอยู่รอดเนาะไม่ตายไม่บาดเจ็บอะไรอย่างนี้นะแต่ต้องไม่สร้างภาระอันเกินควรเนี่ยก็เช่นกระทรวงพาณิชย์ไปลดภาษีซึ่งเขาทำแล้วนะมีการลดภาษีนำเข้าให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ การไปควบคุมราคาการไปสนับสนุนผู้มีรายได้น้อยหรือว่าตั๋วแลกเงินกลับหรือลดหย่อนภาษีปัจจุบันนี้ก็เริ่มเห็นผลนะราคาต่ำลงมากแล้วแล้วก็ไม่ใช่ของแพงนะฮะรวมทั้งรัฐยังมีหน้าที่ต้องหาทางสนับสนุนเพิ่มเติมมากกว่านี้เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้อย่างทั่วถึงกันครับ
และข้อ เจ็ด เข้าใจผิดว่ารถครอบครัวเด็กนั่งแล้วจะปลอดภัยเสมอ
การโฆษณาว่าเป็นรถครอบครัวจริงๆสินค้าของคุณเป็นสินค้าที่ต้องขึ้นป้ายว่าเด็กต่ำกว่าเก้าปีห้ามใช้จนกว่าจะไปซื้อตัวยึดเหนี่ยวอีกตัวหนึ่งเข้ามาเสริมเท่านั้นเองเราต้องรู้ว่าที่นั่งนิรภัยนี่คืออุปกรณ์เสริมของรถยนต์นะอุปกรณ์มาตรฐานมีแต่เข็มขัดนิรภัยแต่ว่าเข็มขัดนิรภัยใช้ได้เฉพาะเด็กที่ความสูงเกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซน
อาจารย์ยังย้ำเตือนเรื่องที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก
สิ่งที่สำคัญที่สุดเราคงต้องเริ่มต้นจากความตระหนักของผู้ปกครองก่อนนะมีตั้งแต่เราต้อง เห็นความสำคัญของเรื่องระบบยึดเหนี่ยวเมื่อไหร่ที่เราขึ้นรถยนต์แล้วเราสตาร์ทรถเราเป็นคนขับอะแล้วรถยนต์เราเตือนนะมีสัญญาณเตือนว่าเรายังไม่คาดเข็มขัดนิรภัยให้รู้ว่าสัญญาณนั้นเนี่ยเตือนตัวเราและตัวเราต้องหันกลับไปเตือนลูกเราดูแลลูกๆต่อไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะว่ามีความปลอดภัยที่เท่าเทียมกันไหมเราได้ดูแลครอบครัวอย่างทั่วถึงทุกคนหรือเปล่าในการใช้ยานพาหนะที่มีการเคลื่อนตัวด้วยพลังงานที่สูงและก็มีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บและการตายครับ
ความปลอดภัยเพิ่มขึ้นได้เมื่อป้องกันและลดความเสี่ยงนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา at sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์